สวัสดีครับรายการทันข่าวครับ ทางตันของประเทศมาถึงแล้วทักษิณไปพูดที่เนชั่นว่าทางรอดของประเทศไม่ตันแต่ตันแล้วครับตอนนี้ตันแล้วเละตุ้มเปะแล้วฮุนเซนออกมาแล้วหลังจากที่คนสงสัยว่าตีกันจริงไหมตีจริงตีไม่จริงอะไรก็แล้วแต่เฮ้ย เหยียบตีหรือเปล่าไม่รู้ออกมาแล้วว่า เอาละเว้ย นี่ทรยศกับประเทศเลยบอกเลยแต่ฮุนเซนออกมาบอกเลยโอ้โหงานนี้ละมึงงานเข้าอะชิบหายแน่แล้วโอ้โห นี่เลยบอกว่าเป็นเอาเลยนี่แล้วฮุนเซนเขาจะเตรียมชำแหละเลยว่าทรยศกับชาติอะไรบ้างโอ้โหงานนี้ไม่หมูนะครับไม่หมูนะครับ ไม่หมูไม่หมู เนี่ยในข่าวเนชั่นเนี่ยเตรียมชำแหละทักษิณทรยศชาติอย่างไรบ้างเล่า3 ชั่วโมงเลยนี่เลยแล้วเขาบอกเลยว่าทรยศกับประเทศยังไงและนับภาษาอะไรกับเขาล่ะ เขาเป็นคนอื่นนะ งานเจอดอกนี้ก็ไปยุ่งเลยนะครับทรยศต่อประเทศนี่ยุ่งเลยนะโอ้ย เข้าข่ายขายชาติหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายโอ้โห อ้าวแล้วก็ นี่เลย ออกมานี่ดอกนี้เนี่ยพระสยามเทวาธิราชมีจริงเลยผู้จัดการอินโฟนี่ ฮุนเซนออกมาเลยนะครับบอกว่าเขาจะไม่เข้าใจสถานการณ์ได้อย่างไรในเมื่อทักษิณเนี่ยโอ้ยอยู่กับเขาตลอดติดตามกับเขาตลอด ปรึกษาเขาตลอดผมจะไม่เข้าใจการเมืองไทยได้อย่างไร ในเมื่อทักษิณคอยรายงานความคืบหน้าและขอความเห็นจากผมเกือบทุกวันเกือบทุกสัปดาห์หรือทุกเดือนทั้งที่เรื่องทั้งหมด ไม่ได้เกี่ยวกิจการของกัมพูชาเลยนี่จากนายฮุนเซนประธานวุฒิจะว่าเขาไม่มีตำแหน่งไม่ได้นะครับประธานวุฒิเขาคุมนี่นะคุมรัฐบาลนะ แล้ว ก็ประกอบกับนิตยสารฟอบ จัดว่าทักษิณติดอันดับหนึ่งเลยบุคคลที่เลวที่สุดในโลกเอาเลยไม่รู้จริงเท็จนะลงก็เอาไม่ลงถ้าจริงก็บอกด้วยเท็จก็บอกด้วยนะครับบอกว่าติดอันดับหนึ่งเลยเฮ้ยเอากันอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่เลยนะครับทักษิณเจอดอกนี้เข้าไป อ้วกแน่ ไม่แปลกใจที่ทักษิณทรยศ ไม่แปลกใจที่ทักษิณทรยศนี่เลยนะครับ เพราะ เขายังทรยศต่อชาติของตนเองได้แล้วคนต่างชาติเช่นข้าพเจ้าจะเหลืออะไรโอ้โห ยุ่งนะครับยุ่งละมึงงานนี้เอาละพระสยามเทวาธิราชไปเทียบไปว่าเฮ้ยฮุนเซนมึงทำไมเงียบเจอทักษิณก็ไปดอกเดียวถึงกับจุกเลยเหรอจุกนับเลยแปดเลยเหรอโอ้นับแปดแบบละครอ่ะไม่ใช่ฮุนเซนออกมาคราวนี้เล่นใหญ่เลยเดี๋ยวจะบรรยาย3 ชั่วโมงเลยไม่ชิบหายก็ต้องชิบหายแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงเลยวันนี้เนี่ยโอ้ยส่วนนายภูมิธรรมก็ออกมาบอกเอ้ยคุณเชื่อฮุนเซนได้เหรอไม่น่าเชื่อถือเขาก็เลยถามกันว่าระหว่างฮุนเซน กับภูมิธรรม เชื่อใคร ท่านเชื่อใครแต่ถ้าถามผม ผมไม่เชื่อทั้งคู่อะครับมังบ่อเท่าโลทั้งคู่อะไม่เชื่อทั้งคู่อะครับอันเนี้ยมันเข้าข่ายครับที่สุภาษิตของอินเดียเขาบอกเจอแขกก็เจองูตีอะไรก่อนก็ตีแขกก่อนไอ้นี่เข้าใจเลยครับแขกกับงูเดินมาด้วยกันเอาใครเป็นแขกใครเป็นงูเลือกเอาเองแล้วกันบอกโอ้โหกูละมืดเลยหน้ามืดเลยเนี่ยบอกออกมาเจอดอกนี้เข้าไปเพื่อจะแบกลูกอย่างเดียววันที่เนชั่นคิดว่าเป็นบวกแล้วแต่ลบสุดๆไม่รู้จะลบไปอีกกี่ต่อเลยงานนี้ละก็นักรบตัวจริงเลยลอลิงนะครับลบคะแนนเป็นลบตลอดเลย แล้วก็มา คนก็ยิ่งบอกอยู่ประเทศกำลังศึกสงครามไม่มีรัฐมนตรีกลาโหม ประเทศกำลังเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจ พาณิชย์ป้ายแดงมาแล้วอู้ยออกเยี่ยมด้วยบอกอู้ยรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ป้ายแดงที่ออกเยี่ยมพอบอกอู้นี่ลำบากแล้วมะพร้าวราคาตกต่ำไม่ดีราคาตกต่ำธงฟ้าโคตรพ่อโคตรแม่มาอีกแล้วธงฟ้าไอ้ชิบหายมึงสมองมึงคิดได้อย่างเดียวเลยว่าธงฟ้าราคาประหยัด ไอ้ห่าแล้วมาเป็นรัฐมนตรีหาพองเหรอเอาไอ้ที่มันแน่นอนดิโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วก็แย่งโอ้โหแย่งตำแหน่งกันน่ากลัวนะครับแย่งตำแหน่งระหว่างสองผู้ใกล้ชิด ฝ่ายแดงครับ จิรายุห่วงเก้าอี้อ๋อเพราะเป็นโฆษกของ ไม่รู้แม่งแปลว่าอะไรของกับไม่ของเนี่ยของนายกอะไรเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่ง มาใหม่ โอ้โหแต่ในอดีตผู้เกรียงไกร โอ้ จักรภพเพ็ญเต็มดวงโอ้ สู้กันเลยโอ้โหตอนแรก มาจิรายุห่วงเก้าอี้เป็นต่อครับเพราะว่า จักรภพเพ็ญเต็มดวงนี่เฮ้ย อิงจะกล้าตั้งเหรอตั้งไปนี่ก็เจอแบบเศรษฐาตั้งถุงขนมอีกไม่ชิบหายกันใหญ่เลยเพราะโอ้โหมีคดีเพิ่งกลับมาแล้วก็ว่าเป็นต่อยเอาไปไปมาเก้าอี้หลุดเว้ยตั้งแม่งถ้าอย่างเงี้ยมีเรื่องมีราวก็ไหนๆก็จะไปอยู่แล้วตั้งแม่งเลย ข่าวมาบอกว่า จักรภพเตรียมตัวเป็นไว้เพราะนั้นจิรายุ แกเลยห่วงเก้าอี้แต่เก้าอี้มันไม่อยู่เขาเอาไปแล้วส่วนจักรภพเพ็ญเต็มดวงก็โอกาสจะกลับมาแต่ไม่รู้ว่าผลตามมายังไงนะครับตอนนี้ก็จักรภพกลับมาเป็นต่ออีกทั้งที่ว่ามีคดีมาเก่าจะตั้งได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เขาแน่เขาตั้งแล้วครับเขาตั้งแล้วแล้วการพนันถอนยังไม่ทันอะไรออนไลน์จะเอาเข้ามาเพราะออนไลน์นี่มันง่ายนะครับออนไลน์นี่ง่ายมากเลยแค่กระทรวงมหาดไทยก็โอเคแล้วก็จบแล้ว หมูมากหมูมากเลยโอ้โห การพนันออนไลน์นี่อันตรายสุดๆทำไมถึงทำแต่สิ่งของพวกนี้ทำไมไม่ทำที่สิ่งดีๆอ่ะเรื่องพาณิชย์เนี่ยนอกจากไม่ได้เรื่องธงฟ้าแล้วเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกดีลำไยที่จอมทองเอาเนี่ยเขาบอกมาแล้วยิ่งอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกลำไยที่จอมทองขายกิโลกรัมละบาทเดียว ตายคนแถวนี้เขาจะเอาอะไรกิน ไม่เจ๊งก็ชิบหายหมดเหรอ ทำอะไรกันรัฐบาลชุดนี้เกษตรกรขายลำไยได้กิโลละบาทปุ๋ยยังแพงกว่าเลยแดกปุ๋ยแทนดีไหมไม่ต้องแดกลำไยแดกปุ๋ยจะได้ตายหาไปเลย ปกครองกันท่าไหนบริหารกันท่าไหนมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ย เอาอ่านดูเองแล้วกัน แล้วทักษิณไปที่บ้านพิษเอาละคนก็ต่อต้านเนี่ยมาละมึงโดนแน่ละเพราะอันนี้ครอบงำหรือเปล่าก็ออกมาสู้ใหม่ว่าถ้ามันไม่ใหญ่อย่าไปดูว่าครอบงำดูว่าประเทศได้ประโยชน์ทักษิณออกมาจะแก้หมดเพราะทักษิณเขาเอาตัวเขามาบักประเทศแล้วผมยังอยู่ไม่ต้องกลัวผมไม่ไปไหนเรื่องภาษีทำเดี๋ยวผมจัดการเองเอาบอกว่าเอาเรื่องออนไลน์ผมจัดการเองเอาเรื่องเขมรเดี๋ยวผมจัดการเอง โอ้ทักษิณจัดการเสร็จมาหลายเรื่องแล้วนะครับในชีวิตผมมองเห็นเมื่อย้อนไป18ปีที่แล้วทักษิณบอกว่า รถจะไม่ติดใน6เดือนคนมาคนแม่งนี่ปาเข้าไปเกือบ20ปีแล้วแม่งติดหนึ่งปะเก่าเลยแล้วทักษิณหายไปไหนไม่ได้หายยังอยู่ไง อยู่ในตำแหน่ง ซุปเปอร์นายกรัฐมนตรีรถแม่งก็ติดอีก จำได้ไหมทางใต้เนี่ยที่ทหารเรือเราอยู่ใต้อะทหารเรือเราอยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่เหนือไม่ได้เพราะไม่มีทะเลไปไม่ได้เรือไปไม่ได้ไปไงโจรกระจอกโจรกระจอกไอ้ชิบหายกระจอกป่านนี้แม่งยังบึ้มยังบึ้มยังบึ้มเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่ไง มือเศรษฐกิจจะทำให้ดีเป็นยังไงวันนี้ลำไยก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีภาษีทำคอยเดี๋ยวผมคุยได้เข้าไปจะหนักกับเก่านะครับส่วนไอ้ตัวมาพูดนี่เขาเรียกอะไรเด็ดพี่ไม่รู้เด็ดพี่เด็ดพ่อของนะกูไม่รู้ว่าเอาอ่านข่าวด้วยก็เรียกไอ้เด็ดพี่ซัดพวกมือไม่พายตั้งแง่แมวร่วมหารือสู้ภาษีทำลั่นต้องแยกเรื่องประโยชน์ของชาติมึงก็พูดไปมึงก็อยากได้ตำแหน่งหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะมึงอยากได้อะไรมึงพูดกูฟังพวกมึงแล้วกูเวียนหัวเลยแล้วเนี่ยโอ้อ่ะดู อุ๊งอิ๊งมั่งไปเปิด งานแห่เทียนที่โคราชโคราชนี่มันต้องบวกลูกเดียวนะเพราะสุวัจน์เนี่ยเขาครองหมดอบจอบตอบคอะไรก็แล้วแต่ครองแม่งหมดเลยไม่ชัวร์ไม่ไปหรอกไอ้ชิบหายแม่งคนต่อต้านเพียบเลยไหนบอกไม่มีอุ๊งอิ๊งหน้าเสียเลยตอนลงไปถึงคนเชียร์อุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งโอ้ยสวยโอ้ยสวยหน้าบานเป็นจานเชิงพวกแม่งมาขว้างของหน้าหุบเลย นี่แหละครับอิงโผล่งานแห่เทียนคนโคราชชุมนุมขับไล่วิดประทะกลุ่มหนุนระดมตำรวจฝ่ายปกครองคุมเข้มโอ้กันนิยมสูงนิยมสูงไม่นิยมไม่มาขว้างหรอกไม่นิยมไม่มาต่อต้านหรอกฝ่ายไอ้หมอนี่ก็ใช้ได้ก็อยู่สมัยทักษิณน่ะเอ๊ะแล้วอุ๊งอิ๊งทำไมรู้จักหมอดีรู้จักพันศักดิ์ดีรู้จักใครแต่ใครเรียกมาช่วยดีทำไมอุ๊งอิ๊งรู้จักไปหมดเลยตอนนั้นมึงจะ3 ขวบเองนะไอ้เวรอ้าวมาดูเขาว่าไงหมอมิงซอฟต์พาวเวอร์จึงไม่ใช่แค่ทางเลือกของประเทศ แต่เป็นทางรอดของประเทศพ่อมึงเนี่ยกูไม่เชื่อ แม่งเอ้ย5,000 ล้านเอาไปตำน้ำพริกอะไรไม่น้ำแล้วมันจะประเทศจะรอดได้ไงทางเลือกก็ไม่ได้แล้วซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณไปทำเขามีแล้วหมดมวยไทยอย่างเงี้ยเห็นแล้วเหมือนแง่ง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 ก็เขาก็ลำกันมาตั้งนานแล้วเขาก็ดังตั้งนานแล้วเกงช้างเกงม้าเกงวัวเกงควายมันจะไปนั่นได้ยังไง ส่วนทักษิณก็มาช่วยลูกจนน่าเกลียดเดอะแบกบอกว่าปัญหาใหญ่ของประเทศคือความไม่สามัคคีอิจฉาริษยาถ้าเราอยู่ด้วยความสามัคคีไม่อิจฉาริษยาและเกื้อกูลกันซอฟต์พาวเวอร์คือพลังมหาศาลพลังมากกว่าฮาร์ดพาวเวอร์เยอะกูก็ไม่รู้ซอฟต์พาวเวอร์ฮาร์ดพาวเวอร์ อะไรละมุนภัยสะดุ้งพันอะไรก็กูก็ไม่รู้กูรู้แต่ power bank อะ power bank อะ ไอ้บ้าเอ้ยเอาปานเทพแฉสัมพันธ์ลึกระหว่างเขากับฮุนเซนเนี่ยแม่งแตกกันปลอมไม่เลิก MOU เห็นด้วยอาจารย์ เดือนสิงหาไล่แม่งเลยอาจารย์ไปเอาไว้แล้วโอ้โห โอ้ ไทยกองเขาบอกว่าเฮ้ยมึงโทรไปนี่เขาบอกว่าอ้าวในคลิปเสียงอุ๊งอิ๊งคุยกับฮุนเซน อุ๊งอิ๊งถามในสายว่าได้ยินแล้วนะพี่ฮวดแสดงว่าทางอุ๊งอิ๊งโทรไปติดต่อหาฮวดแล้วฮวดกับฮุนเซนอยู่กัมพูชาไม่อย่างนั้นจะถามฮวดว่าได้ยินแล้วนะพี่ฮวดทำหอกอะไร นี่ โอ้ยอะไรกันนักหนาวะบ้านเมืองอยู่งี้ดีแล้วพระสยามเทวาธิราชออกไปมันก็จะเอาแต่ปราสาทมันจะเป็นปราสาทอยู่แล้ว โอ้ย อ่ะ บอกว่าไหนอะเขาบอกเขาชัวร์ศาลรัฐธรรมนูญนะเอาต่อเวลาอีกอ่ะนั่นเนี่ยต่อเวลาแล้วเอานายวิษณุมานายวิษณุเห็นเขาบอกว่าป่วยล้างไตไม่รู้จริงเท็จนะยังหอบสังขารออกมาไม่กลัวตายหาบ้างเหรอวะนุ เพราะว่าเมื่อก็ใช้ได้เมืองไทยนี่ถ้าไม่มีอนุเป็นนักกฎหมายแล้วประเทศไทยจะชิบหายวายวอดไม่มีประเทศไทยในพื้นที่หรือว่าไอ้นุกูก็ไม่รู้มึงออกมามึงก็สุขภาพไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วนะเนี่ย นี่เลยแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าเอานายวิษณุเครืองามอดีตรองนายกเป็นประธานในเรื่องการ ให้การแล้วก็จะขอต่อไปอีก15 วันชัวร์แล้วต่อทำไม นายวิษณุนี่ผมก็งงๆไงนะว่าแกอะไรของแกวะแล้วแกก็พูดไปได้เรื่อยถึงคำว่าเนติบริกรเกิดขึ้นเพราะแกผมรู้จักแกนะครับแต่ผมกับแกก็ผมก็ไม่ได้สนใจกันรู้จักกันเคยรู้จักกันแต่ไม่ได้สนใจอะไรฮะ เอาอาจารย์โอรานถิ่นบางเตียวบ้างเขาบอกพรรคเพื่อไทยถึงจุดอับ แพทองธารสื่อสารไม่ได้แล้วทักษิณจึงต้องสทรแต่ก็ไม่เป็นบวก เพื่อไทยภูมิใจไทยประชาชนล้วนมีผู้นำตัวจริงอยู่นอกพรรค นี่คือการเมืองแบบ18มงกุฎโอ้ย18มงกุฎนี่เขาเอามาจากพวกอะไรนะละครรามเกียรติ์18มงกุฎนี่มันลิงกับยักษ์ตีกันลิงเนี่ยมันพวก18มงกุฎลิงมันไหวแป๊บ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 เขาเลยเรียกเลยไอ้พวกกระร่อนเป็น18มงกุฎนะครับ คุณสนธิเขาก็ออกมาอัดพรรคส้มที่เคยตีปี๊บเรื่องสิทธิมนุษยชนวันนี้กลับเงียบกริบเหมือนมีส้นตีนทักษิณกับฮุนเซนอุดปากแหมผมชอบพิธีใช่ไหมใช้ได้เลยเปรียบเทียบได้ดีเห็นภาพพจน์เลยโอ้ส้นตีนอุดปากโอ้เหมือนส้นตีนอุดปากไปไม่ไหวเลยไปไม่ไหวเลยโอ้โห นี่วี6นิวก็รายงานดีด่วนฮุนเซนแฉทักษิณไส้ศึกโทรรายงานเรื่องลับในไทยทุกวันทรยศชาติตัวเองโอ้อันนี้มันไม่ใช่ไส้ศึกแล้วมันตับศึกม้ามศึกแล้วชิบหาย มาได้ไหมชี้เพื่อไทย อาจถูกยุบทักษิณครอบงำพรรคสอบผิดอาญาคุก10 ปีรูปเล็กๆนั่นน่าจะเป็น ท่านหัวหน้าเป็นตุลาการศาลหรือเป็นอะไรของศาลฎีกาสักอย่างเนี่ย อ้าวไอตัวเดิมมาอีกแล้ว ไอเดียน่าจะโดนส้นตีนอุดปากนะมันบอกว่าท่านกำลังใจดีเยี่ยมหมายถึงว่าแพทองธารแม้จะมีมวลชนมาต่อต้านไม่ได้หวั่นไหวอะไรขณะเดียวกันนั้นพี่น้องประชาชนคอยสนับสนุนเป็นประจำเป็นจำนวนมากตะโกนให้กำลังใจให้สู้สู้สู้ไอ้เหี้ยแล้วก็ขว้างของออกมามึงไปไหนอะไอ้ควายแม่เขาขว้างมันเห็นหรือเปล่าล่ะ แม่ โอ้ยกูละอนาจใจเลย นี่ ข่าวหนึ่งคุณนันทวัฒน์อดีต เลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศและรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองเขาบอกเลยว่า เปิดฐานทัพในไทยชักศึกเข้าบ้านโบราณเขาห้ามชักศึกเข้าบ้านนะครับ มา แล้วข่าวสองก็บอกไทยไม่จำเป็นต้องมีฐานทัพให้อเมริกาก็จริงนะครับจะมีไปทำไมล่ะ ข่าวสามนี่ฮุนเซนมันฟาดทักษิณอีกแล้วว่าไทยเป็นแหล่งอาชญากรตัวจริงเฮ้ยมึงไปทะเลาะกันเลยตัวตัวเลยสู้ไม่ได้ชกกันเลย ชกกันหนึ่งใช้มวยขแมรแล้วคนหนึ่งใช้มวยไทยดูที่ใครจะแพ้ใครชนะมวยกุนขแมมึงซัดกับทักษิณมวยไทยอ่ะทักษิณชกเก่งนะมึงเตะกระสอบกระเด้งไปกระเด้งมาเลย ฮุนเซนเอาเปล่าล่ะ เราดูได้เลยเว้ยชกกันเลยเอากรรมการนี่เลยเอารถถังเป็นกรรมการเลยถ้าชกไม่ถูกชกแม่งทั้งคู่เลยรถถังโอ้ อะไรกันนักหนาวะเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวโอ้ย ข่าวสีนี่ รับไม่ได้เลยนะครับทักษิณเอาอีกแล้วแม่งดันพนันออนไลน์ถูกกฎหมายเศรษฐกิจใต้ดิน300,000 ล้านเข้ารัฐเขาตอนนี้มันอยู่ข้างในมึงก็ทำเลยดีเอามันขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมามึงไม่เอาต้องให้ถูกกฎหมายแล้วเอาขึ้นวะแล้วมันไม่ขึ้นแล้วว่าไงอ่ะ โอ้เห็นแล้วอนาจใจฮะ ข่าวหกเนี่ยอาจารย์ชิตตะวันเขาตบหน้าพ่อลูกชินวัตรเฮ้ยหน้าบวมไหมวะ ปมคาสิโนนักท่องเที่ยวจีนซึ่งเขาบอกว่าทะเลาะกันไปมาไม่จริงหรอกไม่จริงหรอกที่เขาไม่มาเพราะว่าจีนเขา เซ็งไทยหลายเรื่อง เราหลายเรื่องเราเจอทั้งอุยกูเจออุยกูนี่เป็นบวกนะจีนเขาต้องชอบเราแต่สีจิ้นผิง ไม่มาไทยมาเวียดนามมา ลาวมาเขมรไม่มาไทย เขาก็นั่นเราเพราะทำไมอ๋อเราเสือกไปอยู่ อินโดแปซิฟิกอ่ะ เนี่ยเราก็ลงงงว่าอะไรแต่อาจารย์ทิตวันเขาดีมากเลยเขามาบอกว่าเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยที่สีจิ้นผิงเขาเตือนเนี่ยอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เรื่องไม่ดี อย่าเอามาพูดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป อ่ะ ปิดฉากอันยิ่งใหญ่แต่ประชนชาวไทยร้องไห้ซอฟต์พาวเวอร์ โอ้ยใช้มีเงินตั้ง 5,000 ล้านมึงทำอะไรของมึงกันวะเนี่ยโอ้ยชาวบ้านเขายากจนข้นแค้นจะตายในหาแล้วมึงก็จะซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยโอ้ยเอาจัดกันยิ่งใหญ่อลังการอดีต นายก2นายก1เป็น3โดนคดี เรียบเรียบเรียบเดี๋ยวโทษออกขึ้นใหม่โดนคดีเรียบปิดฉากยิ่งใหญ่ซอฟต์พาวเวอร์คือทางรอด 5,000 ล้านคือประชาชนเสียนะเว้ย อ้าว20 บาทตลอดสายรัฐอุดหนุนหมื่นล้านต่อปี เขาบอกดีครับช่วยคนกรุงไม่เอื้อนายทุนแล้วไม่ใช่คนกรุงก็ไม่ต้องใช้เหรอถามหน่อยใครไม่รู้หน้าแหลมนั่งยิ้มอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรก็คนกรุงมันก็ต้องช่วยกันทั้งประเทศพอเศรษฐกิจไม่ดีก็ธงฟ้ามาอีกแล้วมาอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็นเลยนี่เหรอมือโปรนี่เหรอธงฟ้านี่เหรอเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า อะไรของเขานักหนาแต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยวันนี้ คนที่กลับบ้านไม่เป็นแล้วไม่รู้บ้านเลขที่เท่าไหร่อ่ะคือทิบดีของที่ดินเนี่ย ผมทำมันเรียกมาแล้วบอกเดี๋ยวให้3 เดือนคราวที่แล้วมันบอก3 เดือน3 วันแม่งย้ายเรียบเลยทิบดีกรมการปกครองทิบดีกรมการปกครองท้องถิ่นคราวนี้3 เดือนอีกแล้วแล้วก็ ไอ้ทิบดีกรมที่ดินแกคงไข้ขึ้นไม่รู้อยู่บ้านเลขที่อะไรเดินกลับไม่ถูกแล้วเจอเข้าไปเขากระโดงมึงจะกลายเป็นเขากระเด้งแล้วมึงงานนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามภูมิธรรมเอาแล้ว เอาพายอ่ะเอ้ยเอาพายก็เอาเหมือนกันแล้วก็ไปพูดเรื่องอื่นเลย เขารู้กันหรือเปล่า รู้นี่หมายถึงรู้กันในภูมิธรรมนะเพราะนายภูมิธรรมไปคุมมหาดไทยแล้ว แล้วก็ว่าเขาเป็นฝ่ายแค้นแต่นี่เป็นฝ่ายแก้แค้นหรือเปล่าภูมิธรรม ย้ายโน่นออกย้ายนี่เข้ายังไม่ถึงเลยโอ้ยเดี๋ยวก็สวยไอ้พวกย้ายๆนี่ผมจำได้นะ ไปย้ายคุณทวินก็โอ้โหเจอคดีเข้าไปสมัยยิ่งลักษณ์อ่ะระวังให้ดีนะมันจะเจอเอ้าเวลาหมดแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ